โอ้ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเหรอ ยังพออุ่นๆแต่พี่ขอ เอาไปแช่เย็นเลยจ้าอุ้ย โอ้ยหอมจังเลย สวัสดีค่ะทุกคน เอากาแฟ ใส่ตู้ฟรีซไว้เรียบร้อยละ ย่องมาดูดิผิดคาดนึกว่าหลับ แมมแมมอยู่ค่ะทุกคนหันมามองกาแฟ อ๋อแมมแมมอยู่เหรอคะ จะลงไปทำกาแฟกับแม่ไหม ไปไหมคะ ไม่สนใจค่ะทุกคนแมมแมมอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเสร็จค่อย ย่องมาดูเขาอีกที <laughs> ช่วงนี้ฝนตกเขาไม่ค่อยลงบ้านค่ะพี่กาแฟ จอดแรน <laughs> ใส่กางเกงสีขาวแล้ว ใส่เสื้อกันเปื้อนแล้วก็มัดผมเรียบร้อย มาแอบดู อุ้ยเริ่มเย็นแล้วอุ้ยแล้วก็นี่มีอันนี้ด้วย นี่ทำแช่เย็นไว้แช่ฟรีซไว้ด้วย น้ำเผือกค่ะทุกคน น้ำเต้าหู้เผือก แล้วนี่เห็นมันมีสีแบบเออเทือกเดียวกัน ไปกับแบบมันโอกินาวา <laughs> สีม่วงเดี๋ยวนี้ก็จะทำเป็น อะไรดีเดี๋ยวจะใส่โยเกิร์ตไปด้วยนี่ทำโยเกิร์ตโยเกิร์ตธรรมชาติทำเองนานไม่ใส่สารคงตัว งั้นวันนี้เราจะเป็นกาแฟอะไร ง่ายๆเอาชื่อทุกอย่างมารวมกันเลยเนาะ กาแฟน้ำเต้าหู้เผือก มันโอกินาวาสีม่วง โยเกิร์ตธรรมชาติ โอ้โหจะยาวไปถึงไหนตอนนี้จะแต่งด้วยอันนี้ด้วยนะ เอ่อบลูเบอรี่อะรวมพลคนสีม่วงมาเลยแล้วกันวันนี้ นี่รวมพลวัตถุดิบสีม่วงใส่บลูเบอรี่ไปด้วยแล้วอาจจะมี อย่างอื่นอย่างเช่นอัลมอนด์กับเม็ดมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแต่งหน้ากันให้ถึงตรงนั้นก่อน นี่นะทุกคน ลองใส่ไปก่อนยังไม่ให้ดู <laughs> ยังไม่ให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวอ๋อจุกๆกะอิ่มเลยไง งั้นใส่โยเกิร์ตไปก่อนเลยเพราะว่า อยากให้แบบ เดี๋ยวเขาจะได้เห็นเป็น สีกาแฟชัดๆตัดกับสีขาวแต่เขาก็จะมีลงไปข้างล่างบ้าง แล้วก็อันเนี้ยมันไม่ค่อยเซ็ตตัวดีเพราะว่า เราทำเองไม่ใส่สารคงตัวจ้าอย่าลืมเว้นที่ให้กาแฟนะ อืมเสร็จแล้วทีนี้ก็อุ้ยกาแฟหอมมากเลย ก็เทกาแฟลงไป หอมมากนี่ ตามคาด สีน่าโอ๊ยแต่นี่ทำเลอะเสียดายอะไรสอกาแฟหก พอก่อนพอก่อน รวมพลโทนม่วงน้ำเงิน กับบลูเบอร์รี่ไปเลยสิจ้า นี่แน่ แล้วไม่พอค่ะ เม็ด อ่ามะม่วง กับถั่วอัลมอนด์ค่ะทุกคน เอานะ ดูสุขภาพหน่อยๆนะ อืมฮึ ว้าว สวยงามอยู่นะทุกคน สวยไหม หมุนตัวโชว์ <laughs> แต่มันหอมอ่ะน้ำลายสอเลย ขอถ่ายรูปก่อน เอาจะถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกไปถ่ายรูป โอ้โห สวยงามมากอ่ะหมุนตัวโชว์ โอ้ยมีรูปหัวใจไปอีก แต่ว่าถ้าแบบ เอาทุกอย่างมาพูดเป็นชื่อนี่มันก็จะยาวไปสามบรรทัด <laughs> งั้นก็จะเป็น สำเร็จแล้วตะแดนกาแฟเลย กาแฟ น้ำเต้าหู้เผือก มันม่วงโยเกิร์ต พอค่ะ <laughs> ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน โอ้ยความหัวใจ อืม อุ้ยหอม หอมกาแฟมากๆเลย แล้วก็หอม หอมเป็นน้ำเต้าหู้เต้าหู้ โอ้ยลิ้นพันกันอร่อย น้ำเต้าหู้เผือกตามมา อืม ยังไม่ได้คนนะเนี่ย หอมสดชื่นมากเลยทุกคน นี่จะลองกินมันม่วงกับเบอร์รี่ แล้วที่มี โยเกิร์ตกับกาแฟด้วย ฮะไม่ได้ ดีแล้วที่ใส่เบอร์รี่แต่ก็ สดชื่นอร่อย โอ้โห เข้ากันได้ดีมากๆเลยอ่ะ ทุกสิ่งอย่าง คือมะม่วงกับ อัลมอนด์ไปอีก อืม อันเนี้ยไม่ต้องเติมความหวานใดๆ ขนาดอัลมอนด์กับเม็ดมะม่วง หวานธรรมชาติในตัว อืม มันโอกินาวาก็หวาน ลืมไปเลยว่าใส่นมเปรี้ยว เอ้ย โยเกิร์ต อืมก็ คนโดนก็มีนิดๆอยู่ ถ้าโยเกิร์ตธรรมชาติที่ทำเองเขาก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวมาก นี่ อีกอย่าง อืม จริง เวลาของเปรี้ยวๆมาเจอกาแฟ มันจะหวานไปเอง ไม่เชื่อลองทำดู อือหือ กัดใส่ทั้งเบอร์รี่ เม็ดมะม่วง แล้วก็อัลมอนด์ แล้วก็น้ำเต้าหู้เผือก แล้วก็ มันญี่ปุ่น ฟินมากเลย อืม สุดยอด ทานเพลินเลย ทานเพลินเดี๋ยว อิ่มไม่รู้ตัวแน่ๆเลยค่ะทุกคน